น้ำโครงการเนี้ยที่น้ำคิดมาเราลองนึกภาพว่าโครงการเนี้ยเจอลูกค้า3คนเนี้ยเป็นลูกทายาทเจ้าของโครงการมาดูธุรกิจสานต่อพ่อแม่ แล้วจะให้เราอ่ะเป็นดีไซเนอร์ในการออกแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย3คนเนี่ยไม่รู้เลยว่าโครงการเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราไปออกแบบเนี่ยเราจะไปช่วยเขาได้ยังไง ในฐานะดีไซเนอร์ดีไซน์ออกมาให้เขาพัฒนาโครงการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอ้าวลุยครับ
ที่เห็นอยู่ก็คือเป็น sales office นะคะ อยู่ที่บ่อวิน คือทุกคนเห็น sales office ไหม ถ้าไม่วงกลมตรงนี้ไว้ เอาฮัลโหล sales office ออก จะมองเห็นไหมว่าตรงนี้มีอาคารอยู่
เดี๋ยว
ถ้าไม่วงก็ไม่เห็น
ถ้าไม่วงไม่เห็น
ถนนมันใหญ่มากเลยเนาะ น่าจะมีสัก30 เมตรแล้วมั้งเนี่ย ถนนไกลขนาดนี้ยังมองไม่เห็น
ตัวอาคารมันชั้นเดียวแล้วสูงกว่าป้ายโฆษณาขึ้นมานิดเดียว อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาอย่างแรก การที่เราเข้าไปปรับฟังก์ชันให้มันสามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่ มันก็เป็นประโยชน์กับทั้งลูกค้าใหม่ ตัวเจ้าของแล้วก็ลูกบ้านด้วย การที่เราดึงเอาเอกลักษณ์ของตัวโครงการกลายเป็นการโฆษณาของโครงการนี้ไปเลย
คุณน้ำครับ ถ้าผมเชื่อคุณน้ำเนี่ย แล้วผมปรับปรุงออฟฟิศใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย คุณน้ำการันตีให้ผมได้ไหมว่ายอดขายของบ้านผมในเฟสใหม่มันจะหมด
อย่าลืมกด Subscribe
ปัญหาอย่างแรกที่เราทุกคนเห็นตรงกันก็คือมันนิ่งไป มันอยู่ติดถนนใหญ่ แทนที่มันจะสะดุดตาแล้วก็สามารถทำให้คนหันไปมองได้ มันก็ไม่ได้ทำตรงนั้นออกมา นี่ก็เป็นปัญหาสองข้อใหญ่ของตัว sales office หนูก็เลยคิดว่าเราทำยังไงให้คนเนี่ยมองเห็นตัวอาคารนี้ขึ้นมา อย่างแรกคือรู้สึกว่าตัวอาคารอ่ะมันควรจะมีmovement อาจจะมี plane อะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากหลังคาหรือไม่ก็พุ่งออกมาข้างหน้าถนนเพื่อให้มันดึงดูดสายตาเกิดมิติ แล้วก็เกิดความสวยงามของตัวเปลือกอาคารเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นไม้เป็นเหล็กเอาธรรมชาติเข้ามาใส่ เกิดบรรยากาศที่ร่มรื่น คนเห็นแล้วน่าเข้าไปใช้งานมีน้ำเข้ามาช่วยสร้างบรรยากาศเสียงของธรรมชาติ ปัญหาข้อที่3ก็คือตัวทางเข้าเนี่ยมันไม่ได้ถ้าไม่มีตัวบันไดขึ้นไปก็คือไม่รู้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นทางเข้า ตัวทางเข้าอ่ะมันมีแค่ด้านหน้าทางเดียวเลยคิดว่ามันน้อยเกินไปตัวป้ายคนนั่งอยู่ในรถอะเวลาวิ่งผ่านมันไม่เห็นป้ายข้างล่างก็เลยคิดว่าเราทำยังไงให้คนอะมองเห็นตัวอาคารนี้มากขึ้นก็คือเราต้องกำหนดทางเข้าออกที่ชัดเจนก็อาจจะมี approach ให้กับตัวอาคาร ให้เขารู้ว่าตรงเนี้ยคือทางเข้า
ขออนุญาตถามครับพี่น้ำทำไมเราต้องมา renovate sales office ใหม่ของเรานี่ด้วยครับ
เพราะว่าตัว sales office เนี่ยเขายังมีโครงการที่ค้างไว้อยู่ คือเขายังขายโครงการเนี่ยไม่หมด เราก็เลยจะมาพัฒนาที่จะดึงดูดคนเข้ามาสนใจโครงการที่เหลือเขายังไงคิดว่าอันดับแรกต้องปรับปรุงตัวอาคารให้มันมีรูปโฉมใหม่ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อโครงการที่เหลืออยู่ เริ่มต้นจาก approach ทางเข้า ให้มันชัดเจนปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวป้ายตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยเราก็คิดว่าเราทำยังไงให้ตอนกลางคืนสามารถยังเปล่งประกายได้อยู่pattern facade ที่เราจะเอามาดีไซน์ develop ต่อ มันจะต้องเป็นรูปแบบเปิดไฟในตอนกลางคืนแล้วมีเอฟเฟกอะไรบางอย่าง ก็จะเป็นใน part ของการแก้ปัญหาอาคารภายนอก ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของภายในตัว sales office ค่ะ มันมีความทึบรู้สึกอึดอัดสีมันมีแต่ขาวดำมีป้ายโฆษณาที่วางระเกะระกะ มีตัว โมเดลที่วางหลบมุมอยู่ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาหลักๆที่เห็นเลย มันยังขาดการเชื่อมต่อของฟังก์ชันที่จะสามารถจูงใจให้ลูกค้าเขาเข้ามาซื้อโครงการได้ อันดับแรกที่ลูกค้าต้องเข้ามาเลยก็คือตัว reception อันนี้ก็คือเป็นภาพแรกของ reception ในปัจจุบันคือมีโต๊ะวางแล้วก็แบบเข้าไปปุ๊บเจอ reception แล้วออกเลยมันไม่ได้อยากที่จะเข้าไปให้เจ้าของโครงการเขาพาชมนู่นชมนี่
อืม
ตอนนี้ก็เลยยังขาดการจัดเรียงลำดับ transfer space ต่างๆ ด้วยโทนสีดูไม่ค่อยคึกคักขาดส่วน service สำหรับลูกค้าน้ำขนมมานั่งพักคอยเขายังไม่มีตรงนี้ให้บริการ หนูก็เลยคิดว่าทิศของ
อืม
sales office อ่ะมันตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งมันไม่มีปัญหาเรื่องแดดร้อนในตอนเช้า ตอนเย็นอ่ะแดดมันก็จะอ้อมไปที่ด้านหลังของตัวอาคารอยู่แล้ว ฝั่งด้านหน้ามันสามารถเปิดกระจกขึ้นไปได้สูงเลย เพื่อที่จะเอาแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้ตัวในอาคารมันดูโปร่งสร้างบรรยากาศสดชื่นด้วยต้นไม้สีเขียว หรือว่ากระถางต้นไม้ต้นไม้ประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่มันเป็นสีเขียวมันดูเย็นสบายตาคุมโทนไปกับต้นไม้ดูมั่นคงอย่างโทนน้ำเงินโทนเขียวไม้ไม้หน่อย
อืม ดูเป็นบรรยากาศพักผ่อนและอบอุ่นใช่ไหมรู้ว่าเอ้ยมาหมู่บ้านเนี้ยรู้สึกเอ้ยสีเขียวเนี่ยมันเย็นตาสีน้ำเงินเนี่ยมัน่
ใช่ ใช่ ใช
เย็นใจเข้ามาปุ๊บเนี่ยเฟอร์นิเจอร์นุ่มๆใช่ไหมพาลูกค้าไปดูโมเดลไปดูหน้าจอภาพสามมิติโอ้โหจับเซ็นสัญญาซื้อโครงการเลยแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ ชักจูงให้เขาอยากเดินไปนั่งมุมนั้น อยากเดินเข้าไปค่ะ
อือฮึ อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ก็คือสร้างพื้นที่ต่อ
relax มากขึ้นนะใช่
เพราะมันเป็นบ้าน
ปรับรูปแบบเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อืมพี่เคยไปฟังทฤษฎีหนึ่งมาเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะอยากให้เขาเข้าถึงอะไรอ่ะเราต้องทำภาพจำลองแบบนั้นนะให้เขารู้สึกว่ามันอบอุ่นจริงๆมันเข้าถึงจริงเขาจะ
อืม อืม
impact แล้วลูกค้าจะเข้าใจได้สมมติว่าเขาโฆษณาขายพิซซ่าจะเป็นพิซซ่าพร้อมกินได้เลยการแต่งออฟฟิศเนี่ยก็คงพร้อมอยู่อ่ะมันอบอุ่นใช่ไหม
นี่ก็เลยเป็นแบรนด์คร่าวๆนอกจากทางเข้าหลักแล้วอ่ะเรายังจะเพิ่มแกนของทางเข้ารองเข้ามาด้วย เพื่อให้สามารถเชื่อมพื้นที่ด้านในได้มากขึ้นจะได้ดึงคนเข้ามาตัวระเบียงเก่า เป็นพื้นระเบียงโล่งๆเลยไม่มีการใช้งานตรงนี้ก็อาจจะเสริมพวกโต๊ะเบาๆเตี้ยๆมานั่งชิลๆนอกได้ อาจจะมานั่งคุยหรือว่ามานั่งประชุม หรือว่าจะเป็นพื้นที่รอรถเมล์ของลูกบ้านที่อยู่ในโครงการบรรยากาศรอบๆก็คือเพิ่ม landscape เข้ามาช่วย main entrance อ่ะเราจะทำให้มันสอบเข้าไปบังคับให้เขาค่อยๆเดินเข้าไปที่ประตูตัวเคาน์เตอร์ของ reception อยู่ทางขวามือ สิ่งแรกที่เขาจะเห็นเลยก็คือตัวโมเดลของโครงการพอเขาติดต่อ reception แล้วเขาก็สามารถเดินไปดูโมเดลได้เลยมานั่งพักคอยได้เชื่อมโยงไปที่ตัวระเบียงด้านนอกอาคารได้ด้วย สามารถมองโมเดลและภาพสามมิติbackdrop ที่เราจะฉายโปรเจคเตอร์จะทำเป็น green wall อาจจะไม่ใช่ต้นไม้จริงอะค่ะเพราะว่าในอาคารมันดูแลรักษายากอาจจะเป็นไม้ตกแต่ง แล้วก็จะเชื่อมต่อไปที่ห้องเก็บของของเซลล์ห้องน้ำก็คือจะอยู่ภายนอกอาคารเพื่อไม่ให้มารบกวนกัน ในวันที่อากาศดีๆอะเราสามารถออกมานั่งประชุมหรือว่านั่งพูดคุยข้างนอกที่เป็นโซน outdoor ที่จะจัดชุดเก้าอี้โซฟาไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วอันนี้มันไม่ติดฝุ่นจากถนนหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันเหมือนถนนด้านหน้ามันก็ค่อนกว้างเหมือนกันใช่
อ๋อมันชิดถนนเลยใช่ไหมเราสกรีนโดยการใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยด้วยทั้งต้นไม้และน้ำพุที่สามารถกรองฝุ่นได้ในระดับหนึ่ง มีระแนงดีไซน์เสริมขึ้นมาอีก
อย่างนี้มันจะไปบังสายตาคนที่นั่งอยู่ข้างในไหมอ่ะ
คิดว่าเราต้องดีไซน์ให้มันเชื่อมโยงกันแล้วก็ดูไม่อึดอัดการตกแต่งหน้าตาภายนอกค่ะจะมีการล้อกับตัวโครงการคือเป็นสไตล์บ้านแบบนอร์ดิกรูปแบบของการเอาจั่วสามเหลี่ยมมาใช้ทำให้มีกิมมิคกลิ่นอายของตัวโครงการดูทันสมัยขึ้น
ทำครั้งเดียวเนี่ยได้ทั้งพื้นที่ที่ลูกบ้านเนี่ยมาอยู่ด้วย มองเห็นจากถนนภายนอกเพื่อโครงการจะไม่มืดไปด้วย เอาเอกลักษณ์ของหมู่บ้านข้างในเนี่ยออกมาไว้ข้างนอกด้วย โอ้โห อย่างนี้นี่มันเหมือนยิงนกนัดเดียวนี่ได้ปืน3อันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอด
ฮะ
<laughs> โอเค
ส่วนป้ายโครงการที่เป็นปัญหาก็จะเอาไว้ข้างบนส่องไฟเรืองแสงเพื่อให้คนผ่านไปผ่านมาได้เห็นในตอนคืนด้วย
เพราะว่าไว้ข้างล่างเนี่ยเราก็จะได้แค่คนขับรถผ่านมันเร็วมากใช่ป่ะถ้าเราไว้ข้างบนเนี่ยมันได้ทั้งสองฝั่งเลย
เพราะว่าข้างบนเวลาขับรถอะมันจะหน่วงสายตาเราให้โฟกัสมากกว่าข้างล่าง
อ่าฮะ คุณน้ำครับถ้าผมเชื่อคุณน้ำเนี่ยแล้วผมปรับปรุงออฟฟิศใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยคุณน้ำการันตีให้ผมได้ไหมว่ายอดขายของบ้านผมในเฟสใหม่มันจะหมดเลยอ่ะ
อันนี้การันตีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการที่เรา renovate sales office ใหม่ มองว่ามันเป็นการดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ให้เข้ามาในออฟฟิศเราได้มากขึ้นมากกว่า การที่เราเข้าไปปรับฟังก์ชันให้มันสามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่ มันก็เป็นประโยชน์กับทั้งลูกค้าใหม่ ตัวเจ้าของแล้วก็ลูกบ้านด้วย การที่เราดึงเอาเอกลักษณ์ของตัวโครงการกลายเป็นการโฆษณาของโครงการนี้ไปเลย
อืม
มันเหมือนแบบมันขายตัวเองได้
โอ้โหสุดยอดแจ๋วอ่ะเป็นไงบ้างครับซื้อไหมคุณเอ๋ยลงทุนไหม
มันน่าลงทุนมันช่วยประหยัดหลายอย่างอะอย่างน้อยพื้นที่หนึ่งมันใช้ฟังก์ชันได้หลายแบบอะ
เป็นไงครับเฮียฟิวซื้อไหมโครงการนี้
นะครับคือค่าก่อสร้างเป็นไงบ้างครับ
อันนี้คิดว่าไม่น่าจะแพงมาก เพราะว่าเป็นการใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว แล้วก็เน้นการทาสีปรับรูปลักษณ์ใหม่
อืม
ไม่ใช่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแบบมันเป็นจังหวะที่มีการแบบวาง sequence ตรงเนี้ยมาแล้วทำให้มันแบบเออเหมือน
อืม
user experience อะประสบการณ์ของลูกค้าดูเป็น
อืม
smooth ในระดับหนึ่ง
เป็นไงบ้างครับต่ออิ่มซื้อไหม
ซื้อนะคะ เพราะว่าอย่างแรกคือเราจัดพื้นที่ใหม่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่อย่างที่สองช่วยสร้างความโดดเด่นมากขึ้นกับพื้นที่ตรงนั้นสามก็คือลูกค้าเขาเดินเข้าไปเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าเดินเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากอะไร
อืม โหสุดยอด
<laughs>
วินจริงๆครับบอวินโอ้สุดยอดเลยพัฒนานี้ได้ดีมากเดี๋ยวยังไงต้องไปฟังคอมเมนต์จากลูกค้าแล้วว่าเขาจะเห็นด้วยกับเราไหมผมน่าจะดีที่สุดนะในการออกแบบเพื่อที่เราจะประหยัดต้นทุนได้มากกว่านี้ต้องคิดมาตั้งแต่เริ่มโครงการเลยแก้ที่ต้นเหตุ
Sales Office
มาถึงตอน
เราต้องหาผู้
อ๋อ
ตั้งแต่แรก
ออกแบบเข้าใจฟังก์ชันมาช่วยกันวางโครงการฝากไว้ด้วยครับ
ใครมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ก็สามารถมาแชร์ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
<laughs> ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ